นะฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้พบกับช่องเอมาตัน Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาดูทำปลากัน นี่ ผมใส่ถ่ายคลิปสักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ถ่ายคลิปไม่ค่อยนานเกินไป โอเค จะมีนั่งยองๆแล้วก็ถือดิ นั่งยองๆแล้วก็ถือกล้องให้ให้เห็นปลา โอเคตอนนี้นะฮะผม ก็กำลังจะไอ้นี่นะฮะ โอเค
เราต้อง นั่งเก้าอี้สิ
ตอนนี้นะคะผมก็ จะถ่ายคลิปสักประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ โอเคนี่
มาน้องถือให้
อืม เอ้ยโอเคหนึ่งนาทีแล้วฮะก็ ขอขอตัวลาไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอ้ย เอาใหม่ โอเคผมหนึ่งนาทีแล้วผมก็ขอตัว เอ้ย เอาใหม่ โอเคนะคะ ก็ เอ้ย ผมก็ขอโทษด้วยนะคะผมก็ขอโทษด้วยฮะ โอเค ผมก็เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค
เลือดเหรอ
โอเค ตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายบ๊ายบาย